เอยโย hello guys what's up dude สวัสดีเหล่านักตกปลาทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับก็อยู่กับผมต้นไม้จากช่องต้นไม้สตูดิโอกันอีก เช่นเคยนั่นเองนะครับทุกคนครับ และสำหรับในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะพาทุกคนนะครับมาแก้ไขปริศนาในห้องนี้กันครับ ในเมืองแอตแลนติส ก็มันจะเป็นห้องที่อยู่ข้างๆกับซุสครับทุกคน แล้วก็นี่เลยอยู่ข้างๆกับห้องของโพไซดอนมั้ง อืม ถ้าจำไม่ผิด อ่ะก็มันจะเป็นบันไดขึ้นมาครับ แล้วก็ให้เราเนี่ยดำน้ำลงไป อย่าลืมใส่ชุดประดาน้ำกับตีนกบด้วยนะทุกคน อ่ะนี่ครับสำหรับ puzzle นี้เนี่ยเราจะต้องใช้ผู้เล่นสองคนครับ คนเดียวทำไม่ได้แน่นอน อ่ะพอเราดำมาเรื่อยๆครับ เราจะเจอกับประตูที่ล็อกใช่ไหม ภารกิจเนี่ยก็คือให้เรานะครับใช้ผู้เล่นสองคนกระจายไปห้องละหนึ่งคนครับ ก็แบ่งหน้าที่กันให้รู้เรื่องนะ ใครจะไปห้องซ้าย ใครจะไปห้องขวาครับ หน้าที่ของแต่ละห้องเนี่ยก็จะแตกต่างกัน ซึ่งห้องทางด้านซ้ายเนี่ยก็คือมันจะมีปุ่มนะครับ ให้เรากด ให้เราเนี่ยไปกดปุ่มทุกคน คือหาปุ่มให้เจอ เราจะต้องกดสามปุ่มนะครับ ทีนี้ห้องนี้ทำอะไรครับ ระหว่างที่ห้องนั้นกดปุ่มเนี่ย มันจะมีอักขระเด้งขึ้นมาครับ ก็คือไอ้ปุ่มที่เรากดนั่นแหละจากห้องนู้น ห้องนี้เนี่ยก็มีหน้าที่นะครับ กดเข็มนาฬิกาให้มันเลื่อนไปที่ปุ่มนั้นนะครับ ที่ห้องนู้นกด ซึ่งเข็มใดก็ได้ทุกคนไม่เกี่ยวกับว่าเข็มสั้นเข็มยาวนะครับ แค่ให้ทั้งสามเข็มเนี่ยชี้ไปตรงจุดที่ห้องนู้นเขากดปุ่มมาครับ ซึ่งเดี๋ยวมันก็จะขึ้นเป็นแบบเรืองแสงเรืองแสงนั่นแหละ พอเราทำเสร็จแล้วใช่ไหมครับ ทั้งสามปุ่ม เราก็กดปุ่มกลางได้เลยทุกคน เราจะต้องทำอย่างนี้นะครับ วนไปสามรอบ แล้วถ้าสมมุติว่าเราทำไปสองรอบแล้ว รอบที่สามเราทำไม่ทันนะครับ เราตุย เราก็ต้องกลับมาทำใหม่ตั้งแต่แรก ตั้งแต่รอบแรกน่าจะใช่นะ อืม ถ้าจำไม่ผิดทุกคน ก็แนะนำว่า อ่า ทำรอบเดียวให้ผ่านครับทุกคน <laughs> ไม่งั้นเนี่ย มันจะต้องมานั่งทำใหม่ตั้งแต่แรก มันไม่สแต็กให้ครับ เมื่อกี้เนี่ยก็เป็นการอธิบายคร่าวๆนะ แล้วเดี๋ยวรอบนี้นะครับ ผมจะมาทำจริงๆให้ทุกคนดูว่าบรรยากาศในการทำเนี่ยมันเป็นยังไงนะทุกคน โอเคครับทุกคน นี่นะ เตรียมเพื่อนให้พร้อมครับ แล้วก็ดำน้ำลงไปด้านล่างได้เลย ซึ่งผมก็แบ่งหน้าที่กันแล้วนะทุกคน ผมจะไปห้องทางด้านซ้ายนะครับ ไปหาปุ่ม ส่วนน้องเขาก็จะไปห้องทางด้านขวาครับ พอเข้าปุ๊บ นี่ห้องมันปิดเลย เออ ก็คือแบบให้เริ่มเลยอะ แล้วก็เราจะต้องรีบทำนะทุกคน เห็นว่าถ้าทำช้าเนี่ย มันจะมีหมอก มีอะไรสักอย่างหนึ่งอะทำให้เราตุยก่อนนะทุกคน อ่ะ นี่ครับ หนึ่งปุ่มกดไป หลังจากที่เรากดปุ่มเนี่ย ห้องทางด้านนั้นนะครับ ก็จะต้องเลื่อนเข็มนาฬิกาให้ตรงกับปุ่มที่เรากดแค่นี้เลย อ่ะ โอเค ปุ่มที่สอง แล้วก็ปุ่มที่สามครับ เหมือนปุ่มเนี่ยมันจะแรนดอมเกิดนะ เดี๋ยวหาปุ่มที่สามก่อน นี่นี่ทุกคนมันมีกลิ่นแก๊สกลิ่นอะไรไม่รู้ เอ้ย เรียบร้อย เฮ้ยมันเร็วขนาดนี้เลยเหรอ โอ้โหทุกคนผมช้าไปเหรอ ผมว่าผมก็ไม่ได้ช้ามากนะ ก็นั่นแหละทุกคน ถ้าเราช้ามันก็จะเป็นแบบนี้แหละ โอเคทุกคน อันนี้ก็เริ่มใหม่นะครับ แบ่งหน้าที่กันใหม่ เดี๋ยวผมไปห้องนาฬิกาบ้าง แล้วเดี๋ยวให้น้องเขาไปหาปุ่มนะทุกคน ก็ทุกคนจะได้เห็นภาพจนครบทุกห้องเลยนะว่าแบบแต่ละห้องเนี่ยเราต้องทำมาหน้าที่อะไรบ้าง เออ อ่ะนี่ครับ ก็รอห้องนู้นหาปุ่มให้เจอ ผมก็มีหน้าที่กดนาฬิกาครับ โอเค แล้วก็อีกปุ่มหนึ่ง ผมก็จะขยับอันนี้มาก่อนนะ อ่า แล้วก็ขยับอันนี้ไปครับ ไป ไป โอเค อ่า แล้วก็อีกปุ่มหนึ่ง นี่ ประมาณนี้ แล้วก็กดปุ่มกลางครับ ปุ๊บ อ่ะ โอเค เราจะต้องทำอย่างเงี้ยวนสามรอบนะทุกคน ก็รอบแรกผ่านไปแล้วครับ อย่างที่บอกครับ มันไม่เกี่ยวว่าเข็มไหนเข็มไหนนะ เข็มไหนก็ได้ ขอให้สามเข็มเนี่ยมันชี้ให้ตรงก็พอ อ่ะ เหลืออีกปุ่มหนึ่ง เมื่อกี้โชคดีนะ คือมันขึ้นตรงเข็มพอดีทุกคน อีกปุ่มหนึ่งเจอไหมครับ เจอไหมเอ่ย เฮ้ย โอเค ดวงดีว่ะ มันขึ้นตรงที่เข็มมันอยู่พอดีหมดเลยอะ อ่ะ ผ่านไปแล้วครับ สองรอบ แล้วก็ต้องแข่งกับออกซิเจนด้วยนะ ประเด็นอะ แต่ปุ่มมันก็ไม่ได้หายากมากนะทุกคน อ่ะ ถ้าเป็นอย่างเงี้ย ผมแนะนำให้ขยับเข็มอันนั้นมาก่อน แล้วก็ค่อยขยับเข็มอื่นตามนะ อ่ะ ถ้าเป็นอย่างนี้ก็ขยับนี่ครับ ปึ๊บ อ่ะ แล้วก็ขยับอันนี้ตามมา ขยับอันนี้ลงมา แล้วก็กดปุ่มกลางครับ แบม เรียบร้อย ผ่านแล้วทุกคน แล้วก็ประตูจะเปิดครับ นี่ แล้วก็เข้าไปด้านในได้เลย ออกซิเจนก็เกือบหมดเหมือนกัน โอเค พอเราเข้ามาด้านในแล้ว เราก็จะเจอกับเบ็ดหนึ่งคันครับ แล้วก็ อ่า วงล้อ ซึ่งเบ็ดอันนี้เนี่ย มันมีชื่อว่า Abyssal Specter หรอ ก็เบ็ดค่อนข้างสวยนะทุกคน เป็นเบ็ดสีเขียวนะครับ ราคา หนึ่งล้านสี่พันสองร้อยหกสิบเก้า บาทนะ ก็เตรียมเงินมาด้วยนะครับทุกคน ซึ่งผมก็ลองดู stat คร่าวๆก่อน speed ยี่สิบห้า ก็ถือว่าน้อยนะ luck เก้าสิบ ก็น้อยครับ Rod control ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดหนึ่ง นี่ก็มัน มันก็เล็กนะ เล็กเลยอะ แล้วก็ resilience หกสิบ อู้ อันนี้ resilience เยอะสุดในเกมแล้วมั้งเนี่ยทุกคน หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไม่รู้ว่ามันทำอะไรได้นะครับ passive เดี๋ยวค่อยว่ากัน แต่เหมือนจะมีเลเซอร์เลเซอร์อะไรสักอย่าง อ่ะ ประมาณนี้ครับ ต่อไปก็จะเป็นวงล้อทุกคน วงล้อเนี่ยก็คือ จะบอกว่ามันเอาไว้ทำภารกิจในการไปตกคาเคนครับ ก็เราเนี่ยจะต้องรับคำใบ้จากปุ่มนะ นี่มันเขียน God of War ครับ เราก็ต้องมาเดาว่า God of War เนี่ยมันคืออันไหนนะ แต่ทุกคนไม่ต้องเดา กดตามผมได้เลยครับ ก็คือรูปไฟ ถ้าจำไม่ผิดนะ อ่า แล้วก็กดให้ลูกศรมันเลื่อนมาครับ นี่ ทีนี้ก็กดปุ่มกลางได้เลย ปั๊บ ถ้ามันถูกเนี่ย มันก็จะดังแบบเมื่อกี้นะ แต่ถ้ามันผิดเนี่ย ถ้าจำไม่ผิดมันจะดังเติร์ดๆ แล้วมันก็จะไปกลับ อ่ะ กลับไปเริ่มตรงกลางครับ ก็ เอ่อ ไอ้วงล้อเนี่ย เดี๋ยวผมทำคลิปแยกอีกทีหนึ่งแล้วกัน แต่หลักๆเนี่ย ถ้าทุกคนเข้าห้องนี้มาได้แล้วอ่ะ ก็ให้ทุกคนนะครับ เลื่อนเข็มไปตามผมได้เลย แค่นั้นเลย ไม่มีอะไรครับ โอเคครับทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้ไม่น่ามีอะไรแล้วครับ ก็มีเพียงเท่านี้เลย ถ้าทุกคนคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆจากผมกันด้วยก็แล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนกันแล้วกันนะครับ สวัสดีครับผม ไปแล้วครับ บ๊ายบาย